ถ้าจะพูดถึงอาหารนกในปัจจุบันว่ามีกี่รูปแบบนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าเราเลี้ยงนกในนกเด็กหรือนกโตใช่ไหมครับถ้านกเด็กเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารลูกป้อนใช่ไหมครับอาหารลูกป้อนเองก็จะต้องเหมาะสมกับสายพันธุ์เช่น อาหารลูกป้อนสำหรับนกที่ต้องการไขมันต่ำกับนกที่ต้องการไขมันสูงอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่เราเห็น แล้วก็ในส่วนของนกโต แก้วมาคอ นกจากทวีปอเมริกายุโรปต่างๆ รวมถึงแบบนกจากทวีปออสเตรเลียอย่างเงี้ยมันก็จะมีความต้องการโภชนาการที่แตกต่างกัน นกบางชนิดเนี่ยต้องการไขมันเยอะมากๆ อาหารโภชนาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มอาหารที่ให้ไขมันค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นอาหารสำหรับนกแก้วมาคอก็จริง แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันเป็นสูตรสำหรับ Parrot Nut Mix นะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าโภชนาการที่เขาให้มาเนี่ยเหมาะสมไหม อันนี้ก็เป็นสูตรสำหรับ African Parakeet อย่างเงี้ยครับก็คือเป็นสูตรสำหรับนกแก้วแอฟริกาที่ต้องการไขมันระดับกลางๆ ไม่มากไม่ต่ำเกินไปอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรพวกนี้ก็จะสามารถที่จะหยิบใช้ได้ แล้วก็ทำให้ ผู้ซื้อเนี่ยมั่นใจว่าเราจะให้โภชนาการกับนกที่เหมาะสม ต้องบอกว่านกสามารถกินได้หลากหลายมากเพียงแต่ว่าความต้องการโภชนาการของแต่ละชนิดเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันถูกไหมฮะความต้องการที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เราต้องมาคิดว่าเลี้ยงนกอะไร ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เรากำลังจะเลี้ยงนกตรงปากเล็ก อย่างเช่น นกหงส์หยก หรือว่านกแก้วฟอร์พัดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลี้ยงนกคิดแบบนี้ครับเราก็ต้องมาคิดว่าโอ้ยถ้าเรามาซื้ออาหารสำหรับแบบที่เป็น nut mix แบบเนี้ย แน่นอนครับว่าถ้าเราเห็นว่าโอ้โหมีแต่เม็ดขนาดใหญ่มีแต่อย่างเงี้ยนกไม่สามารถกินได้แน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกอาหารให้เหมาะกับทรงปาก แล้วก็เหมาะกับความต้องการโภชนาการ เช่น เขาไม่ต้องการไขมัน อาหารที่เราควรเลือกใช้ เราก็ต้องเลือกใช้อาหารที่ผลิตมาสำหรับนกแก้วชนิดนั้นอย่างเงี้ยก็จะทำให้เรามั่นใจในการเลือกซื้อได้ ที่คนรู้จักมากๆเลยก็คือของพวก Versele-laga ใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกว่าอย่าง Versele-laga เนี่ยที่มีการใช้กันเยอะมาก เนื่องจากว่ามันเป็นสูตรอาหารที่ค่อนข้างเนื้อละเอียดแล้วก็สามารถย่อยง่ายนะครับแล้วก็ทำให้นกเติบโตดีนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับเนี่ยก็จะเป็นเนื้อละเอียดมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับการขับถ่ายหรือว่ามูลที่ถ่ายก็ค่อนข้างดีสำหรับอาหารนกลูกป้อนแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเขามีหลากหลายสูตรที่อาจจะเหมาะกับนกแต่ละสายพันธุ์ เช่น นกที่ต้องการไขมันต่ำอย่างเช่นนี้ครับเขาก็จะมีรูป guideline ให้เลยอย่างเช่นพวกกระตั้วอเมซอนอย่างเงี้ยก็จะเป็นนกแก้วที่ต้องการไขมันต่ำการที่เราเลือกใช้อาหารที่มีไขมันสูงก็จะส่งผลแก่ชีวิตกับเขาได้ สูตรเขาก็เลยผลิตมาว่าเนี่ยไขมันประมาณนี้ก็จะเพียงพอแล้วต่อการเจริญเติบโตของลูกนกทำให้สัตวแพทย์หลายคนค่อนข้างโอเคมากกับการเลือกใช้อาหารแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมว่าเราต้องรู้จักที่นี่ครับก็คือโลโลปาร์คโลโลปาร์คเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสวนนกที่ มีชื่อเสียงระดับต้นๆของโลกสุขภาพนกในโลโลปาร์คค่อนข้างดีและพรีเมียมมาก ทาง Versele-Laga เองเนี่ยก็มีการไปจับมือกับทางโลโลปาร์คเพื่อที่จะทำอาหารให้เหมือนกับที่ทางโลโลปาร์คแนะนำ Versele-Laga ก็เลยถอดแบบของโลโลปาร์คมา เพื่อให้เรามั่นใจว่านกที่เราเลี้ยงที่บ้านเนี่ยสามารถกินอาหารได้แบบเดียวกับที่โลโลปาร์คเลี้ยงเลย ก็สำหรับคนที่เลี้ยงนกที่บ้านนะครับ ต้องบอกเลยว่าประโยคนึงที่คลาสสิกมากเลยก็คือ you are what you eat นะครับ ก็คือกินอะไรก็เป็นแบบนั้นแหละ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสิ่งที่เราก็ต้องคำนึงว่าเราเอานกกิน นกก็จะเป็นแบบนั้นแหละ เช่นเอาอาหารไม่ดีให้นกกิน นกก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการโภชนาการเนี่ยพวกเราสามารถที่จะจัดการอาหารพวกนี้ให้กับนกได้ ซึ่งเราจะเลือกอาหารที่ดีอย่างที่เกริ่นไปแล้วเนี่ยให้นกก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยในการป้องกันโรคอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยการเกิดโรคของนกเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการเลือกอาหารที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอาหารที่ดีให้กับนก แน่นอนครับว่าในเรื่องของสุขภาพต่างๆ มันก็จะตามมา งบประมาณที่เราใช้เนี่ยมันจะหมดไปกับการแค่ดูแลเขาไม่ใช่การที่ต้องไปนั่งรักษาเขานั่นแหละ